ฮอร์โมนพืช ฮอร์โมนพืชคือสารเคมีที่พืชสร้างขึ้นในปริมาณเพียงเล็กน้อย และมีผลต่อกระบวนการหรือควบคุมการเจริญในพืชสามารถแบ่งออกเป็นห้ากลุ่มใหญ่ ๆ ดังนี้ หนึ่ง ออกซิน
แหล่งที่เกิดสารออกซิน ออกซินเป็นสารเคมีชื่อกรดอินโดลแอซีติก มีผลส่งเสริมการกระตุ้นการแบ่งเซลล์ การติดผล การยืดตัวของเซลล์ การแตกหน่อ และการสร้างราก ออกซินยังส่งเสริมการสร้างฮอร์โมนชนิดอื่น ทำงานร่วมกับไซโตไคนินในการควบคุมการเจริญเติบโตของกิ่ง ก้าน ราก ผล และดอก ออกซินทำหน้าที่ขยายเซลล์พืช ส่งผลให้ใบและผลไม้มีขนาดใหญ่ขึ้น ช่วยป้องกันการหลุดร่วงของใบ ดอก และผล
สอง จิบเบอเรลลิน
เป็นสารเคมีทำหน้าที่เกี่ยวกับการงอกของเมล็ด การสร้างเอนไซม์ที่เกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายอาหาร และการเจริญของเซลล์ใหม่ จิบเบอร์ลินจะช่วยส่งเสริมการออกดอก การแบ่งเซลล์ และการเจริญเติบโตของเมล็ดหลังงอก จิบเบอร์ลินมีหน้าที่ควบคุมการเจริญเติบโตและมีอิทธิพลต่อกระบวนการการพัฒนาการทั้งการยืดของข้อ การงอก การพักตัว การออกดอก การแสดงเพศ การชักนำ การสร้างเอนไซม์ รวมทั้งการชราของดอกและผล
สาม ไซโทไคนิน เป็นฮอร์โมนพืชที่พบมากบริเวณปลายราก เอ็มบริโอ ผลอ่อน และน้ำมะพร้าว เป็นสารเคมีเคลื่อนย้ายตำแหน่งข้างไปยังส่วนต่างๆของพืชท่อน้ำ มีผลกับการแบ่งเซลล์ การแตกหน่อ ซึ่งไซโตไคนินยังช่วยลดชะลอการแก่ตัวของเนื้อเยื่อ ช่วยในการเคลื่อนย้ายออกซินภายในพืชด้วย ตำแหน่งที่เกิดสาร เนื้อเยื่อเจริญส่วนปลายราก สอง ผลอ่อน หน้าที่ของส่วนต่างๆของพืช หนึ่ง กระตุ้นการแบ่งเซลล์ สอง กระตุ้นการเกิดตาข้าง สาม ชะลอการสลายตัวของคลอโรฟิลล์ สี่ ช่วยในการเปิดปิดของปากใบ ห้า ช่วยในการสร้างโปรตีน อาร์ เอ็น เอ และ ดี เอ็น เอ
เอทิลีนเป็นสารเคมีที่มีสภาพเป็นก๊าซที่อุณหภูมิห้อง เอทิลีนเกิดได้จากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ของสารที่มีคาร์บอนมาก เช่น น้ำมัน ถ่านหิน ไม้ ควันจากท่อไอเสียรถยนต์ และโรงงานอุตสาหกรรม เอทิลีนมีหน้าที่ช่วยควบคุมกระบวนการเติบโตที่เกี่ยวข้องกับความชรา การหลุดร่วงของใบ ดอก ผล และควบคุมการเจริญของพืชเมื่ออยู่ในสภาพที่ไม่เหมาะสม ตำแหน่งที่สร้าง เนื้อเยื่อผลไม้ใกล้สุก ใบแก่ บริเวณข้อ หน้าที่ต่อส่วนต่างๆของพืช เร่งการสุกของผลไม้ กระตุ้นการหลุดร่วงของใบไม้ กระตุ้นการออกดอกของพืชบางชนิดให้ออกดอกมากขึ้น เร่งการไหลของน้ำยางพารา ยับยั้งการเคลื่อนย้ายของออกซิเจนจากส่วนยอดสู่ส่วนล่าง
ห้า กรดแอบไซซิก หรือ เอ บี เอ มีสูตรว่า ซี สิบห้า เอช ยี่สิบ โอ สี่ เป็นสารที่ประกอบด้วยสารเคมีที่ปกติผลิตจากคลอโรพลาสต์ที่ใบพืช โดยเฉพาะเมื่อพืชอยู่ในสภาวะเครียด โดยทั่วไปแล้วกรดแอบไซซิกจะยับยั้งการเจริญเติบโตของพืช ทำให้พืชทนต่อสภาวะเครียดต่างๆได้ดี และมีบทบาทในการเจริญพัฒนาของเอ็มบริโอ รวมทั้งการพักตัวของเมล็ดและของตาพืช ตำแหน่งที่สร้าง หนึ่ง ลำต้น สอง ผลดิบ สาม ราก สี่ ใบแก่ และหน้าที่ต่อส่วนต่างๆของพืช หนึ่ง ยับยั้งการเจริญเติบโตของตา สอง การปิดและเปิดของปากใบ สาม การกระตุ้นหลุดร่วงของใบ และ สี่ ยับยั้งการงอกของเมล็ด